ทำไมเล่นกล้ามแล้วต้องพัก และถ้าพักเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยพอเราเล่นกล้ามเสร็จเนี่ยวันต่อมาร่างกายเราอาจจะมีสมรรถภาพการใช้งานที่ลดลง เราอาจจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และต่อมาเนี่ยร่างกายเราก็จะฟื้นตัวขึ้นมาเองแล้วก็พัฒนาขึ้น ซึ่งมันจะมีปัจจัยอื่นๆเสริมอีก เช่นการกินหรือการพักผ่อน แล้วมันก็จะไปคล้องกับคำถามต่อมาคือ แล้วเราควรทำอะไรล่ะในช่วงพัก ผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้ เช่น วันจันทร์คุณเล่นแขน อาจจะเป็น upper body ก็ได้ วันต่อมาคุณก็พักแขนแล้วก็ไปเล่น lower body สำหรับมือใหม่นะมือเก่าเขาก็อาจจะชินแล้ว เพราะถ้าเราฝึกกล้ามเนื้อมัดเดิมซ้ำๆเนี่ยมันจะล้ารวมถึงระบบประสาทด้วย และเวลาในการพักเนี่ยก็อาจจะสัก สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ บางคนเล่นหนักๆ พักวันเดียวก็อาจจะยังไม่หายปวดก็มี ก็พักจนกว่าจะหายแล้วค่อยกลับมาฝึกใหม่ดีกว่า ในช่วงที่กล้ามเนื้อเรากำลัง healing เนี่ยเราต้องกินสารอาหารที่ดีคำนวณแคลให้ดีว่าร่างกายคุณเนี่ยต้องการเท่าไหร่ ต่อมาคือการขยับตัวหรือใช้พลังงานทั่วไป เช่น เดินเล่นทำงานบ้านหรืออะไรก็ตามทำนองนี้ไม่นอนนิ่งๆ หรือจะ cardio เบาๆก็ได้ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแบบนี้ก็น่าจะครบสูตรแล้วว่าวันพักควรทำอะไร ใครที่มีสูตรดีๆเจ๋งๆก็สามารถมาแชร์ที่คอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากคนละหนึ่ง repost ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า bye
อย่ากินของหวานนะครับก่อนออกกำลังกายอ่ะเพราะการที่มีน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันทำให้เรามีแรงเพิ่มก็จริงมันเพิ่มไกลโคเจนในร่างกายก็จริงแต่ในเรื่องของการเผาผลาญหรือลดไขมันเนี่ยจะทำได้ยากขึ้นเพราะน้ำตาลจะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินและอินซูลินมันจะไปยับยั้งกระบวนการใช้ไขมันในร่างกายเพราะตามธรรมชาติร่างกายจะนำพลังงานที่ดึงออกมาได้ง่ายไปใช้ก่อนเพราะน้ำตาลเนี่ยมันจะมาบดบังในการที่ร่างกายจะสลายไขมันส่วนเกินยังไงก็อย่าไปกินของหวานนะครับก่อนออกกำลังกายฝากคนละหนึ่ง repost ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า bye